ก็มีเพิ่นเลยก็สิมาต่อเฮอเบิ่ง อ่า เฮอพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ว่ารับชมเบิ่งเนาะ แล้วก็นี่แหละเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำเดียวเลย สบายดี สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคน มื้อนี้ก็มาปะสมปูนเนาะ โบกฝาห้องน้ำ อ่า เป็นมือแรกแหกมานเลยเลยเนาะ ก็ว่ากันไป <laughs> ก็เลยมาก่อบ่อนที่ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะ <coughs> เพราะว่าเพิ่นดำนากะที่แล้วนะเนาะ เพิ่นก็เลยว่ามาเริ่มก่อเริ่มอันนี้ไปหั้นนะ ก็เลยมาซอยเพิ่น มื้อนี้ก็อยู่วัดแหน่มื้อนี้เนาะ อ่า มาซอยก่อแล้วก็ฝากติดตามแหน่เด้อ สิพาไปชมวัดแต่ละวัด อ่า ที่ว่า เอฟ ซี ทุกคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ถ้าเบิ่งนำกัน เขตแต่แล้วมีจักวัดสิพาไปเบิ่ง มื้อนี้มาโบก อืม ปูนเลอะแล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นพาโบกไปก่อนเนาะ อืม นี่แหละก็เบิ่งไปนำกันภาพบรรยากาศสามเณรน้อยเพิ่นก็เครื่องดินทรายเพื่อว่าสิได้เอาไปก่อแหล้วเนาะ อันเดียวหั้นแหละ <laughs> เนาะ ก็ ก็ต้องเคิงก่อนได้ คันเรามีเคิงนี่มันสิเป็นก้อนแบบนี้เด้ อืม เพิ่นก็เลยเคิงก่อนเนาะ ก็เลยมาถ่ายเอาภาพบรรยากาศสามเณรจรเพิ่นเฮ็ดเว้หั้นแหละ เออ เพิ่นก็ขมุกขมุมเฮ็ดเว้ได้สามเณรจรก็ได้เนาะ
อัปเดตห้องน้ำวัดป่าเนี่ยมีการสืบต่อโบกฝาห้องน้ำมีการสืบต่อแล้วเด้อสืบต่อโบกฝาห้องน้ำคือเก่า อ่า หวานนี่เนาะ เริ่มหวานนี่สาบตัวนี้ มื้อนี้ตอนเช้าพ่อใหญ่เป็นสาบตัวนี้สมปูนเนาะ ปูนก็ขี้ดินทรายนี่ก็ได้ห่อนเอา เพราะว่าเพื่อมันละเอียดไม่มีมาขี้หินน้อย ที่สามเณรจรเพิ่นได้เคิงเมื่อวานนี้ตอนเช้าบรรยากาศเนาะ มาเป็นสังกะหรี่มาเฮ็ดเววัดนี่แหละ ก็ยังไม่ทันได้กลับมือทางเหินเนาะ แต่ถ้าเพิ่งภาพบรรยากาศทางพุ่นเนี่ยว่าสิไปตัดเสาอยู่ จังมือเลยและว่าสิลา ลาเวน้ำเพิ่นนี่แหละกะมือตัดเสาเพื่อเขาอีแม่นะ เสา เฮ็ดเทงเนาะ ตัดเสาไว้ก่อนมีเงินแล้วจึง ได้เงินแล้วจึงหาซื้อสังกะสีซื้อไม้เส้น
อันนี้ก็เริ่มโบกแล้วเนาะโบกมือทำอิฐ กำลัง ข้างหนึ่งผาหนึ่งเนาะ แล้วก็ข้างเบื้องนี้อีก ข้างเบื้องนี้ทิศบ้างเป็นคนโบกข้างนี้ เนาะแล้วก็เฮ็ดกับพ่อใหญ่และเฮ็ดท่าในสร้างเพิ่น สร้างมาแล้วก็ ลุยเวต่อนะ ก็สิเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งไปเรื่อยๆแหละ อันนี้มันเพิ่นได้มาโบกแล้วในสร้างเพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นก็โบก ได้สองห้องแล้วเด้ นี่ก็สองห้องแล้ว เพราะว่าเพิ่นแล้วดำนาแสงแล้วเนาะ เพิ่นก็ใช้โม่โม่ปูนกะ เพื่อว่ามีเป็นการเมื่อยไปอีกเนาะ คันเราไปผสมนี่ก็เมื่อยไปอีกเด้เพราะว่ามันหนักเนาะตามได้เคยเฮ็ดมา เพิ่นก็ได้โบกเรียบร้อยตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นห้อง ห้องถ่ายมันโบกสองห้องแล้ว นี่อันนี้ห้องที่สอง ก็สิประมาณนี้แหละ เพิ่นก็เฮ็ดไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเด้อนี่ก็ได้ ห้องที่สามมัน เสื้อ ดินเนาะเพิ่นเคิงดินมาไว้นะ ใส่น้ำสองถัง ในการผสมปูน มีปูน สิบเก้าสอบสาวเพิ่นได้ใส่ไปแล้วสอบหนึ่ง มื้อนี้ก็มาต่อคลิปตัวเก่าเนาะเพราะว่า ทางพ่อใหญ่แล้วก็สร้างเพิ่นได้ลงมาเฮ็ดช่วยกันแล้วนะสร้างในบ้านนี่แหละ อ่าเพิ่นได้มาก่อเออไม่แม่นเพิ่นได้มาโบกเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเพิ่นได้มาโบกอ่าผา ได้ สาม สามห้องแล้วเด้ทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องถ่ายสอง เนาะสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศเลยบัดนี้ อันนี้มันเป็นห้องน้ำเนาะเพิ่นได้โบกแล้ว สามด้าน เรียบร้อยตัวนี้เนาะแล้วแล้วก็เพิ่นเก็บรายละเอียดแล้วก็จบพิธีเนาะตัวนี้ อันนี้จะเป็นห้องที่สอง โบกมือที่หนึ่ง ก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นห้องที่สาม ก็สำเร็จสมบูรณ์คือกัน มีทั้งหมดสามด้าน คือกันตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ ห้องที่สี่เนาะ อ่ารวมทั้งห้องอาบ หรือว่าห้องที่สามห้องถ่ายแหละเพิ่นยังไม่ทันโบกตัวนี้ เพิ่นก็ได้ห่อนขี้ดินทรายมาไว้ ก็สิประมาณนี้เนาะยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เพิ่นได้เอาปูนมาเนาะ นี่แหละ เบิ่งนับไปพร้อมๆกัน สอง สี่ หก แปด สิบ เอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า น่าจะสาวสอบเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาไปใส่ก่อนแล้ว ประมาณนี้ ข้างนี้ก็ยังคือเก่า เพราะว่าเพิ่นได้เฮ็ดตัวนั้นก่อนเนาะ นี่ เบิ่งตัวนี้ก่อน ย่างมาเบิ่งพร้อมกันเลยได้นี่ ยังไม่ทันได้เฮามาเลยเนาะ นี่เพิ่นหากระสาบตัวนี้น้อยหนึง เพราะว่ามันเลอะเนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนทุกท่านก็ได้ ที่รับชมเบิ่งกะ การสร้างห้องน้ำแม่นเพิ่นดำนาแซงแล้ว แล้วเพิ่นก็ลงมาสร้างคือเก่าหั้นแหละ เนาะก็สิประมาณนี้ทิดบ้างก็สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศประมาณนี้ก็ถ้าต่อกันในมื้อหน้าเด้อ มื้อหน้าก็ มีเพิ่นเลิกก็สิมาต่อให้เบิ่ง อ่าให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ว่ารับชมเบิ่งเนาะ แล้วก็ นี่แหละเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำเดียวเลย คลิปนี้ก็ขอบเจอพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าอยู่ลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศ ที่ว่ารับชมเบิ่งคลิปวิดีโอของทิดบ้าง ได้อัปเดตการสร้างห้องน้ำการโบกห้องน้ำในมื้อนี้เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ทิดบ้างก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะแล้วก็ อ่าสิถ่ายงานหรือว่าเฮ็ดกิจกรรมแบบนี้เนาะ แล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปเนาะเพราะว่าทิดบ้างจะได้ออกไปเฮ็ดเวกอยู่ นำเขาเอ้ยทิพย์เนาะแล้วก็เฮ็ดเวก บางทีก็ไปคนเดียวบางทีก็ไปนำเพิ่นนะคันขาเวกไปเนี่ยไปคนเดียว คันมีขาเวกก็ไปนำเพิ่นประมาณนี้ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปเนาะช่อง YouTube Jobang J O B A N G เนาะ คือเก้าภาษาผู้ไทยถิ่นผู้ไทยบ้านตาแล้วผสมกับบรูเนาะก็คือลาวเทิงนั่นแหละเนาะ มีสองอย่างมาผสมอยู่ในผู้เดียวกันเนาะก็ถ้าเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำเดียวเลยเด้อขอบเจอที่ว่าติดตามรับชมอยู่ดีมีแหงบ๊ายบาย